สวัสดีครับวันนี้มีเศษเหล็กเก่าครับเราจะนำมา DIY เป็นเก้าอี้ตัดผมครับเอาไว้สำหรับนั่ง เวลาเขามาตัดผมก็จะได้ง่ายนะมีหนึ่งตัวแล้วแต่ว่า ตัวนั้นมันหมุนได้นะบางคนก็เวียนหัวแต่อันนี้เนี่ยผมทำเป็นแบบ โต๊ะธรรมดาเลยนะสามารถนั่งได้หมุนไม่ได้ก็จะ DIY จากเศษเหล็กเก่าครับเป็นเหล็กกล่องตัวธรรมดานะนิดเดียว พอดีมันโค้งมันงอแล้วก็เอามาตอก เข้ารูปนะฮะเพื่อที่จะให้มันตรงเท่าที่จะตรงได้ครับ แล้วก็เจียแต่งแล้วก็วัดไปด้วย วัดเอาขนาดตามความต้องการเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะทำขนาดที่เล็กนิดนึงไม่ได้ทำใหญ่ฮะเพราะว่าเศษเหล็กมันเหลือนิดเดียวเองเศษเหล็กมันเหลือไม่เยอะ ท่านี้เนี่ยนึกว่าจะไม่พอนะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหลือพอดีเลยนะฮะทำ ก็ได้ออกมาเป็นโต๊ะเก้าอี้เล็กนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะเก้าอี้เล็กของผมเราก็ใช้ ตัด 45 องศาเนี่ยใช้หินเจียในการตัดครับก็จะง่ายดีนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กกล่องเล็กนิดเดียวเองฮะใช้หินเจียตัดนะง่ายและรวดเร็วด้วย ไฟเบอร์ของเรา ตัว ใบเจียมันเริ่มหมดแล้วนะฮะมันยุ่งยากก็เลยทำแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็นำมาทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมครับใช้ แม่เหล็กในการจับครับอันนี้เป็นแม่เหล็กฉากนะฮะใช้งานได้ดีขึ้นรูปได้แบบว่าเวลาเรามาทำงานแบบนี้เนี่ยมันช่วยจับให้เราได้ดีเลยครับเพื่อนๆ แต่ก่อนเนี่ยคือต้องมาคอยจับเหล็กฉากก็เสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีกแต่อันนี้เนี่ยแม่เหล็กตัวนี้เอาอยู่ฮะ ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับเวลาเข้ามุมฉากสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยง่ายและรวดเร็วมากครับ ค่อยๆเชื่อมติ๊กไปเรื่อยๆนะฮะก็จะเชื่อมทั้งสองทาง หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จก็จะมาวัด ผมวัดขึ้นมาประมาณ50เซนนะเวลานั่งเนี่ยก็จะพอดีเป๊ะเลย50เซน แล้วก็จะทำเอาเหล็กกล่องที่เราเชื่อมเนี่ยนะเป็นสี่เหลี่ยมมาใส่ฮะ อันนี้เป็นที่นั่งนะฮะที่นั่ง เชื่อมขึ้นมาความสูงมัน50เซน จากพื้น เชื่อมให้ครบ ทั้งตัวบนและตัวใต้แล้วก็จะไปเชื่อมขาใส่นะ เราจะวัดขนาดขาแล้วก็ใช้ไฟเบอร์ในการตัดนะฮะ ขามันอาจจะมีบิดเบี้ยวงอนิดหน่อยนะเพราะว่าเหล็กเนี่ยมันคดงอมาอยู่แล้วเราตีให้มันตรงนะหลังจากนั้นก็มาเชื่อมขามันใส่ครับ ประโยชน์ของเหล็กกล่องไอตัวแม่เหล็กดูดเนี่ยฮะแบบนี้เลยมันก็จะช่วยจับให้เราได้ดีครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไป คอยห่วงว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงนะ ก็ใช้จับเสร็จปุ๊บมือข้างหนึ่งก็ช่วยพยุงไว้ฮะเพราะว่าเหล็กมันยาวเดี๋ยวมันหล่นนะ หลังจากนั้นก็เชื่อมยึดติดให้แน่นครับ เก้าอี้ของเรา DIY จากเศษเหล็กเลยนะ อันนี้เป็นเศษเหล็กเหลือใช้เลยครับ ทิ้งไว้เฉยๆ ว่าจะไปขายของเก่ามันก็จะแบบ มันไม่มีเกิดประโยชน์อะไรนะ ขายก็ได้ไม่กี่บาทนะ เหล็กโลไม่กี่บาทเอง แต่ถ้าหากนำมา DIY แบบนี้เนี่ย มันก็ได้ สิ่งของได้ชิ้นงานผลงานออกมาให้เรายังได้นั่งอยู่นะ ก็ตัดเหล็กทำเป็น เหล็กยึดครับ อันนี้เป็นเหล็กฉากรูนะ เหล็กฉากรู ตัดออกจากชั้นมันเหลือตั้งเยอะเลยเหล็กฉากไอ้ตรงเนี้ย ผมก็ได้นำมาเป็น ทำฐานนั่งนะ ฐานนั่ง เชื่อมใส่2ตัวก็พอนะ หลังจากนั้นก็จะใช้ ไม้อัดมา อัดใส่ครับ ส่วนฐานยึดด้านล่างเนี่ยเราต้องเชื่อมล็อกใส่ไว้นะ เพราะว่าป้องกันเหล็กมันโยกไปโยกมานะฮะ ก็ป้องกัน safety ขามันนิดนึงนะ ถ้าหากไม่เชื่อมใส่เดี๋ยวขามันโยกไปโยกมาเดี๋ยวมันจะไม่ทนทาน ก็เชื่อมใส่ หลังจากนั้นก็จะเชื่อมเหล็กตรงกลางยึดใส่ขามันอีกทีนึง เพื่อเสริมความแข็งแรง ก็ใช้เหล็กเศษเหล็กที่มันเหลือเนี่ยฮะเพื่อนๆนำมา DIY มันเหมาะเจาะมากนะ เหล็กกล่องเหล็กเส้นเนี่ยมันเหลือ แล้วก็เอาเหล็กอันนี้มาใส่อีกเนี่ยโอ้โหพอดีเป๊ะเลยครับเพื่อนๆ ได้หมดจดเหมาะเจาะพอดี วันนี้ก็หลังจากที่ ว่างจากงานแล้วก็มา DIY พวกอุปกรณ์ใช้กันครับ โต๊ะเก้าอี้เอาไว้ตัดผมนะฮะ ตอนที่ในขณะที่ทำอยู่ก็มีมาเติมลมปะเปลี่ยนยางเรื่อยๆนะก็ต้อง รีบทำให้มันเสร็จนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ คือเดี๋ยวงานมันจะยุ่งเอาง่ายๆเนี่ยเวลา DIY เนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้การจินตนาการนะหลังจากนั้นเราก็จะมาดัด พิงหลังฮะ เหล็กพิงหลังเนี่ยก็ดัดลงมานิดเดียวนะไม่ต้องดัดเยอะนะฮะให้มันเอียงนิดนึงนะฮะก็ใช้แก๊สเป่าครับ แก๊สเป่ามันก็จะได้ดัดง่ายๆนะเราไม่มีตัวดัดเหล็กก็ใช้วิธีนี้ครับดัดแป๊บเดียวนะฮะไม่ถึง2นาทีก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาวัดขนาดไม้อัดใส่กับโต๊ะเป็นที่นั่งครับที่นั่ง เป็นเบาะนั่งแล้วก็เบาะพิงด้วยครับใช้ไม้อัดแบบนี้เลยฮะ อันนี้ไม้อัดก็เป็นไม้อัดเหลือนะ ไม้อัดเหลือเอามาทำชั้นแต่มันเหลือตั้งเยอะเลยหลังจากนั้นก็มาลงสีครับลงสีใช้สเปรย์กระป๋องฉีดครับกระป๋องเดียวเนี่ยเอาจบนะ เราฉีดบางๆก็พอนะไม่ได้ฉีดเยอะครับ ฉีดให้มันเป็นสีแบบนวลๆงามตานิดหน่อยก็พอฮะ ตกแต่งเข้าไปครับ ชิ้นงาน DIY โอ้โหโคตรชอบเลยฮะทำเองเนี่ยแบบมันทำได้ไป ออกแบบตามจินตนาการของตัวเองครับ เหมือนมันได้ปลดปล่อยสมองนะบางทีเราคิดแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ทำมันก็ หนักสมองเรานะแต่พอเราจินตนาการไปเสร็จปุ๊บเราก็ทำผลงานออกมาตามจินตนาการของเราเหมือนมันได้ปลดปล่อย พลังงานออกไปนะฮะมันก็โล่งสมองแล้วทีเนี้ย แล้วคือทำเสร็จเนี่ยโอ้โหโคตรชอบเลยเดี๋ยวเราจะมาปูที่นั่งอีกนะ ฉีดสีนิดนึงครับ สีผมเนี่ยแห้งเร็วนะฮะสีแห้งเร็วเพราะว่าวันนี้ลมสภาพอากาศค่อนข้างที่จะเย็น ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วรอไม่นานครับ อันนี้ทำคนเดียวนะฮะ ฉีดสีสเปรย์ใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะมาปู ที่นั่งอันนี้เป็นที่นั่งที่เราตัดมาเป็นไม้อัดครับ ใช้สกรู ยิงเข้าไปอันนี้เป็นสกรูเจาะเหล็กเลยนะ ปลายมันเนี่ย มันเป็นปลายสว่านครับสามารถเจาะได้เลย เขาเรียกว่าสกรูหัวเห็ดเจาะเหล็กนะ เอาไปใช้กับงานพวกนี้เนี่ยเหมาะมากครับทำงานรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลามาใช้ดอกสว่านเจาะนำ อันนี้เป็นพิงหลังของเรานะฮะ ก็จะล็อกเข้าไป ทำเสร็จหน้าตาก็ออกมา สวยหรูดูไม่จืดนะฮะเพื่อนๆสำหรับผมแล้วนะเหล็กที่มันคดงอก็เอามาดัดเอานะฮะยังพอเป็นรูปเป็นร่างให้เราอยู่นะก็ถือว่าพอดีเลยนะฮะความสูงของมันเนี่ยเลยหัวเข่าขึ้นมานิดนึงเวลานั่งก็จะพอดีครับไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปครับ เนี่ยฮะนั่งเหมาะเจาะเลยเวลานั่งตัดผมเนี่ยโอ้โหได้การนะได้การสุดยอดเดลี